ดี เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ คลิปนี้ป้านาจะมารีวิวเหรียญที่ เอฟ ซี ส่งมาค่ะ เพราะกล่องเขาเอ่อไม่อยู่แล้วนะคะป้านา จะมาเทนับ เอฟ ซี เขาบอกว่าทั้งหมด เอ่อแจ้งมาว่าทั้งหมด ห้าร้อย เหรียญค่ะ เหรียญครุฑปีสิบเจ็ดนะคะ ห้าร้อย เหรียญป้านาก็จะ ทำการแกะแล้วก็นับ นะคะป้านาต้องต้องเช็คก่อนค่ะ เพราะว่า เหรียญเท่ากันแต่ราคาแตกต่างกันเยอะนะคะ เหรียญอย่างเช่นเหรียญปี เหรียญวัดนะคะ หลังวัดกับหลังหงส์ถ้าเราไม่เช็คเขาอาจจะปนได้นะคะ เราดูแล้วว่าเอ่อชำรุดน้อย เราดูคร่าวๆนะคะ แต่เพื่อความไม่ประมาทขอเช็คก่อนนะคะ เช็คแล้วก็นับ นับให้ครบ ว่าจำนวนครบ ห้าร้อยเหรียญตามที่แจ้งมาไหม นะคะ เนี่ยค่ะ ครุฑปีหนึ่งเจ็ดอุ้ยสวย สวยสวยสวย สวยค่ะ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ค่ะ อย่างนี้ไม่ว่ากัน โอเค ก็มีบิ่นบ้างดำบ้างค่ะ เป็นปกติ ก็น่าจะได้อยู่เนาะห้าร้อยเหรียญ เดี๋ยวป้านาขอนับก่อนนะคะ ค่ะใช้ได้ค่ะอ๋อมี <laughs> นี่เห็นไหมคะ มีมีครุฑนิปนมาเหรียญหนึ่ง อันนี้เขาจะราคาไม่แพงค่ะ แต่โอเค ไม่เป็นไร อ๋อสองเหรียญแล้วค่ะเจอ แล้วก็เจอเหรียญอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ย อย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นป้านาขายป้านาไม่ขายนะคะ แบบนี้ค่ะ ป้านาไม่ได้ว่านะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คือไม่ได้ว่ากันแต่พูดถึงป้านาค่ะ เนี่ยเนี่ยอย่างนี้นะคะป้านาจะแยกออก จะไม่ส่งให้ลูกค้าค่ะ อันนี้เขาคงรวมมาหมดไม่ได้แยกอย่างเงี้ยค่ะป้านาถึงถึงจะต้องแยกอ่ะอย่างนี้ เนี่ยอย่างมีมาแปลกๆอย่างเงี้ยสี่เหรียญห้าเหรียญ ใช่ไหมคะเพราะไม่เช็คไม่ได้อะนะคะ คือต้องเช็คค่ะ ต้องเช็คต้องดูเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยเนี่ยห้าเหรียญละยังไม่ได้ดูยังไม่ได้เลือกนะคะ ก็ประมาณอย่างเงี้ยครุฑ เดี๋ยวป้านานับนับยังไงดี นับเป็นกอง กองละสิบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย กองละสิบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนับกองเอาเนาะจะได้จะได้เอ่อ ชัวร์ๆค่ะ นับกองละสิบ เอ่อลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ ท่านนี้นะคะ อ่า เขาติดต่อมานานมากแล้วค่ะจะเอามาส่งแต่เขา ประมาณว่าเสียดาย นะคะเสียดายเสียดายเหรียญนะคะเสียดายคือเขาก็เก็บเหมือนกันนะคะเขาเขาเก็บมานานแล้วค่ะเขาก็สะสมเขาก็นักสะสมเหมือนกันเขาเขาชอบครุฑค่ะแต่ครุฑสิบบาทเขามีแต่เขาไม่ยอมปล่อย เขามีครุฑทุกครุฑแหละค่ะครุฑสิบบาทเขามีเขาเขายังหวงอยู่เขาขอปล่อยเอ่อ ขอปล่อย หนึ่งบาทก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะ ปล่อย สิบบาทเขาบอกสิบบาทเขาก็มีเยอะอยู่ ค่ะ ครุฑนะคะครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเอ่อ ครุฑหนึ่งบาทสองห้าหนึ่งเจ็ด ความนิยมของปนานับไปคุยไปเนาะเดี๋ยวปนาคุยให้ฟังเหรียญนี้สวยค่ะแต่ขอบบินค่ะเหรียญสภาพดีมากใหม่ชัดแจ๋วเลยค่ะแต่ขอบ ขอบเขาชำรุดอุ๊ย อุ๊ยเอียงด้วยแหละ นี่นี่ อืมเห็นไหมคะ เอียงนิดนึงเอ๊ะปนาจะทำไงดีให้โอ้หนังยางเมื่อกี้อยู่ไหนเนาะปนาแกะออก เดี๋ยวปนาทำให้ดูดีกว่า เอางี้ก็ได้ หาหนังยางมารัด อ๋อนี่หนังยางอยู่นี่ เอียงจริงไหมลองดูก่อนนะเอาเอาเอาครุฑแล้วกันให้ตรง เพราะครุฑนี่จะตรงง่าย เหมือนเหมือนจะเอียงเนาะ อย่างนี้เลย นะคะ อ๋อเอียงค่ะเอียงเอียงนิดนึงนี่ไง ใช่ไหมคะ เอียงนะเนี่ยเอียงนิดนึงนิดนึงนิดนึงก็มีความสุขเนาะสำหรับนักสะสมเนาะสำหรับผู้ที่เก็บเหรียญอย่างละอย่างปนาดอย่าง เอฟ ซี นะเนี่ยค่ะเอียงนิดนึง เนี่ยค่ะเจอแค่นี้ก็มีความสุข เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวโอ้มีมีให้เล่นใหม่แล้วค่ะหาหาหาเหรียญเอียงค่ะ ตอนแรกว่าจะนับอย่างเดียวไม่นับอย่างเดียวแล้วหาเหรียญเอียงด้วยนะคะเนี่ยค่ะความพิเศษของครุฑ ความความพิเศษของของเหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดเขาจะมีเขาจะมีความพิเศษเยอะค่ะจะประมาณอย่างนี้เลยอะค่ะ นะคะด้วยความเชื่อของอำนาจและอิทธิฤทธิ์ของพญาครุฑ มีความขลังแม้ไม่ได้ปลุกเสกนะคะเนี่ยค่ะ มีความขลังแม้ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกแต่อย่างใดนะคะโดยอาศัยรูปลักษณ์ รูปลักษณ์ค่ะเลขศาสตร์จากดวงดาวและโหราศาสตร์ถูกต้องตามหลักการทุกประการค่ะ เป็นเหรียญที่มีความศักดิ์สิทธิ์ สีเขาจะดำไปหน่อยเอาขาวๆเขาเอ่อจะเป็นเหรียญที่มีความศักดิ์สิทธิ์แก้อาถรรพ์ขับไล่ภูตผีปีศาจค่ะจึงนิยมพกติดตัวกันเป็นประจำนะคะ ครุฑนะคะเอ่อ ครุฑครุฑหนึ่งเจ็ดเนี่ยค่ะเขาจะเป็นครุฑที่ธาตุครบค่ะดินน้ำลมไฟครบเลยนะคะคือเหรียญ เหรียญ เขาทำมาจาก โลหะนิกเกิลนะคะใช้น้ำ เป็นการหลอมเหลวนะคะจึงมีธาตุน้ำ ผสมอยู่ค่ะแล้วเลขนะคะ สองกับห้าคือธาตุดินนะคะหนึ่งกับเจ็ดคือธาตุลมนะคะแล้วก็ลักษณะกลมคือ ขอโทษค่ะเป็นธาตุไฟหนึ่งกับเจ็ดธาตุไฟค่ะ กลมคือธาตุลมค่ะป้านาถพูดกลับไปกลับมาค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ จึงธาตุจึงครบนะคะ แล้วเอ่อ ครุฑ ครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะคะขาเขาจะเหยียดตรงนะคะเนี่ยค่ะปีหนึ่งห้าก็จะเหยียดตรงค่ะแต่เป็นครุฑเก้าเหลี่ยมเหลี่ยมเขาไม่เป็นไม่เป็นธาตุลมอ่ะนะคะเขาจึงไม่ได้รับการนิยมค่ะครุฑหนึ่งเจ็ดอะค่ะจึงเป็นเป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟนะคะ ความเชื่อของครุฑนะคะ ที่ยกตัวอย่างเขาหลักๆนะมีประมาณแปดข้อแปดข้อหลักนะคะเดี๋ยวป้านาจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะความเชื่อความเชื่อความศรัทธานะคะของป้านาถและของหลายท่านค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะเป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่ค่ะเป็น สิทธิอำนาจอันเฉียบขาดค่ะสองสามารถล้างอาถรรพ์ คุณไสยทั้งปวงภูตผีปีศาจไม่กล้าไม่กล้าเข้าใกล้อะค่ะ เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรือง ยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ผู้ครอบครองค่ะปกป้องคุ้มครอง ป้องกันภัยเป็นคงกระพันค่ะ เมตตามหานิยม นำความร่มเย็นเป็นสุข มาให้ผู้ครอบครองค่ะ ทำมาค้าขายดีเป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการค่ะข้อแปดสุดท้ายนะคะสัตว์ร้ายงูเงี้ยวสัตว์ร้าย เขี้ยวงาสารพัดงูเงี้ยวเขี้ยวขอ อสรพิษไม่กล้ากล้ำกลายเข้าใกล้เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุดค่ะ ความเชื่อความศรัทธาความศรัทธาก็อยู่ที่ที่ตัวเราจะศรัทธานะคะอุ้ยเหรียญนี้เหรียญนี้สวยค่ะ เนี่ยค่ะเขาบล็อกเขาจางมาก แทบจะไม่เห็นตัวหนังสือเลยเห็นไหมคะแทบจะมองไม่เห็นตัวหนังสือ เนี่ยค่ะ จะเกิดจากการสึกหรือ อะไรไม่รู้นะคะแต่ขอบเขาก็ยังอยู่ถ้าพูดถึงสึกนะขอบเขาก็จะต้องสึกใช่ไหมคะอันนี้ขอบยังนูนอยู่นะคะ เนี่ยสวย ว่าแล้วนะคะ ป้านาถก็จะจะนับด้วยแล้วก็จะเลือกด้วยนะคะแล้วถ้าเอ่อนับเสร็จแล้วจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวป้านาถจะมาทำใหม่อีกคลิปนึงนะคะเพราะว่า มันจะยาวเกินไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอให้องค์พญาครุฑ ปกปักรักษาคุ้มครอง เอฟ ซี ของป้านาถทุกท่านนะคะและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอให้องค์พญาครุฑนะคะ ปกป้องคุ้มครองเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ไปที่ไหนก็มีแต่โชคลาภมีแต่คนรักใคร่เมตตาเอ็นดูนะคะติดต่อธุรกิจการงานอะไรก็ขอให้จงสำเร็จราบรื่นนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ